เรามาดูตัวนี้กันว่าใช้งานคุณสมบัติมีอะไรบ้าง เราดูหน้าตาก่อนนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ฮะสวยงามทีเดียวแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะมีตัวสำหรับลากจูง เนี่ยฮะ ใช้สำหรับลากจูงได้ตัวที่ไม่ต้องยกเวลาเดินไกลๆนะฮะ ส่วนมาข้างหลังมาดู ข้างหลัง ส่วนนี้จะเป็น รีโมทคอนโทรลของ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถเสียบพอร์ต ยู เอส บี ได้แล้วก็เลือกเพลงเล่นหยุดได้ปกติอยู่แล้วแล้วก็มี volume อาจจะเป็น volume สำหรับตัวนี้จะเป็นเป็น on off ด้วยนะครับเป็น power on off ก็คือว่าเปิดปิดแล้วก็เร่งเสียงของ ยู เอส บี นะครับผมส่วนช่องนี้ เป็นช่องของ wireless microphone ก็คือจะมีไมค์ลอยให้สองตัวนะฮะเป็นไมค์แบบสำหรับถือนะฮะ ส่วนไมค์ลอยตัวนี้ก็สามารถสามารถสแกนความถี่ได้นะครับผมแล้วก็มี volume แยกอิสระเช่นกัน ส่วน volume ตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะฮะจะเป็น power on off ของไมค์ด้วยนะครับผม อ่าเรามาดูส่วนตรงนี้กัน อ่า volume ตัวนี้ก็คือเนี่ยฮะเป็นช่องของไมค์ไมค์สาย อาจจะมีไมค์สายข้างนอกอาจจะมีต่อเพิ่มมาอาจจะคือว่าอาจจะมีคน present อยู่สองคนหรืออาจจะเพิ่มอ่า อ่าผู้ถามอะไรเงี้ยก็มีหนึ่งคนนะฮะแต่นี้ก็คือ volume แยกอิสระแล้วก็อาจจะมี เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในการจะส่งสัญญาณเสียงนะฮะก็จะมีตัวนี้เป็น line input ก็มี volume แยกอิสระ เช่นกันนะครับผมส่วน volume พวกนี้ก็คือเป็นเป็นย่าน ปรับเสียงนะโทนเสียงก็คือมีมีทุ้มกลางแหลมนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น สวิตช์เปิดปิด on off ของระบบทั้งหมดนะฮะเป็น volume ของทั้งหมดนะฮะเปิดขึ้นมาก็มีไฟสว่างขึ้นมาส่วนไฟตรงนี้ก็จะคือแสดงสถานะของแบตเตอรี่ว่าอยู่ในสถานะไหน ส่วนถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือว่าแสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยเต็มอยู่ใช้งานได้ ตอนนี้ก็ลดลงมานิดนึงส่วนถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือแสดงสถานะของว่าเราควรที่จะเตรียมในการชาร์จแล้วนะครับ